สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Thai Living Guam U S A ค่ะ วันนี้พาทุกคน มาชมพาเหรดที่เกาะกวมอเมริกานะคะ วันนี้มาเปิดคลิปตรงนี้เลย วันนี้ที่เกาะกวมอเมริกาเขามีพาเหรดหรือ Revolution Day เฉลิมฉลองวัน Freedom ของอเมริกานะคะทุกคน ก็เลยจะพาทุกคนมาเที่ยวงานพาเหรดวันนี้ไปไปดูกันเลยค่ะ นี่ ตรงนี้ก็จะมี art สวยๆให้ทุกคนดูก่อนนะคะไป ไปดูกันเลย ตรงที่สุดท้ายเลยนะคะทุกคน นี่ขบวนตรงนี้ เขาก็จะมีพวก fireman หรือว่าพวกรถพยาบาล ปฐมพยาบาล ไว้คอยให้บริการนะคะทุกคน นี่ นี่ก็จะมีตำรวจตำรวจให้บริการ นี่คนเขาก็จะมีกางตรงกางเต็นท์ กางเต็นท์มาชมพาเหรด นี่ ถึงตรงนี้เลยนะคะไปไปดูกัน คนมาเยอะมาก มีคนเข้ามานั่งดูเต็มเลย ไป ก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ขบวนอะไรเอ่ย อันนี้ก็คือ ที่นี่เขาเรียกลานของ Chamorro Village นะคะทุกคน นี่ statue statue อันนี้ของ คนแคมโมโรนะคะทุกคน คนชามโรสมัยเก่าเขาจะแต่งตัวแบบนี้ อันนี้ก็คือ statue ชามโรไป แต่วันนี้เรามาดูพาเหรด อ้าว จะไปไหนละพาเหรด <laughs> เอาจะมาอ้อม Chamorro Village ตรงนี้เหรอ โอ้ วงสุริยางมาแล้วค่ะทุกคน วงสุริยาง วงสุริยางมาแล้ว ว้าว ว้าว มาดูกัน อันนี้ของญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่รู้ พวกนี้ อ่า นี่ขบวนของ นี่ขบวนของคนญี่ปุ่น อันนี้ขบวนของมานังกู้นะคะอันนี้ ฮัลโหล มาขอไก่หูกูเทบักลา
Valentino Taisiken, Mayor of the Northern Island C N M I.
อ๋อ นี่ นี่ของอะไรเอ่ย
Viva C N M I! Brothers and sisters up joining us, Regional Governor and Lieutenant Governor at the grandstand.
เอา มาจากไซ แปนเออไซ แปน เออไซแปนก็มา
They also just had a major parade
อ๋ออันนี้ขบวนของไซแปน
on their island.
อืม
Success Masi for joining us in celebrating Panohi Chamorro, eighty-one years of liberation here on Guam.
อันที่ นั่งของ Mayor Office เอ้ยเป็นของ Governor อันนี้ไซแปน
Remind them,
เราเป็นคนไซแปนเราต้อง celebration อันนี้ก็คือ Governor ที่นั่งของ Governor ไอ
And also Garcia, Guatemala, Guerrero, the World Health Grants Liberation Day Commission. So C N M I, right now at the grandstand,
อืม
along with
โอ้เขาทำน้ำตรงน้ำตกด้วยนะตรงข้างหน้าเนี่ย อันนี้ขบวนอะไรเอ่ยมาดูกันนะคะ ขบวนอะไรกันเอ่ยอันนี้คือ Island อาซูออฟกวม ว้าว เออ นี่ทำมาจากไม้ไผ่นะ ดูกันนี่ขบวนอะไรเอ่ย ขบวนอะไรไม่รู้สวยมากเลยอันนี้นะคะ โอ้ยขบวนนี้สวยมากเลย ไอฮัลโหล ไอ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล Viva กวม ก็มาเฉลิมฉลองด้วยข้างบนนั่นคือนก โอ้ เดี๋ยวจะไปดู flag ที่กวมนะคะ Viva กวม Viva อินรา นี่คือหมู่บ้านตะโจ อินราหัน คน อ่าตกปลา
Viva Inalahan!
เอ๊ะ
Viva!
อ่าอันนี้ก็คืออินราฮาน
All the way from South. Inalahan is the heart of the parade route. Inalahan is not a judged entry. But
ไปแล้วอินราฮานไปแล้ว
on the parade route
รอขบวนอีกยาวไปยาวไปอันนี้อากายาไฮออฟกวม อัปเดอันนี้อากายาไฮนะคะ มาค่ะทุกคนมาดูพาเลทกันดูกันจุกๆไปเลยนะคะทุกคนอันนี้ก็ตรงข้างหลังนี้ก็จะเป็นตรงที่ governor เขาอยู่นะคะตรงโน้นมากเลยวันนี้อ่ามาดูกัน เข้าแถวตรงนี้เขาก็จะมาโชว์ที่เขาเข้าแถวตรงนี้เขาก็มาโชว์ตรง governor อยู่นะคะทุกคน ตรงข้างหน้านะคะทุกคนก็จะมีคนจดว่าขบวนไหนอะไรเงี้ยก็ก็จะมีแข่งขบวนด้วยนะคะทุกคนว่าขบวนไหนจะได้รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าอะไรประมาณนี้ตรงข้างหน้านู้นจะมีคนจด คนจดว่าขบวนนี้มาจากที่ตรงไหนเพราะว่าที่กวมก็จะมีเป็นหมู่บ้านหรือเป็นอำเภออะไรเงี้ยเขาก็จะมีการแข่งขันขบวนรถด้วยนะคะนี่ มาแล้วฮะมาแล้วมาแล้ว อันนี้คือมาเรโซ Viva มาเรโซ มาเรโซมาแล้วจ้าอันนี้ South of Guam อันนี้ข้างล่างของกวมเขาเรียกว่ามาเรโซนะคะ มาเรโซมาเรโซ ปูตัวใหญ่มาก มาเรโซมาเรโซมาแล้ว ไปไฮ ว้าวมีหมูหันด้วยมีหมูหันด้วยโน่นข้างหลังมีหมูหันด้วย ดูขบวนนี้ซะก่อนมี bubble ด้วย ดูเด็กเล่นเต็มอ่ะ <laughs> เด็กชอบดูว้าว เด็กๆเล่นกันใหญ่เลย เออ เด็กๆเล่นกันใหญ่เลยเด็กๆเล่นกันใหญ่เลย โอ้ สนุกกันใหญ่เลยทีนี้ มีไงเขามีคนมีกรรมการ กรรมการเดินจด สวยมากขบวนนี้ ขบวนนี้อย่างสวยเลยอ่ะ ว้าวขบวนนี้สวยมาก ว้าว โอ้สวยสวยสวย สวยมากสวยมาก ฮัลโหลฮัลโหล ว้าว ว้าว ว้าวสวยมากว้าว มาแล้วโอ้ ทะลาโฟโฟ ไป รอขบวนต่อไป นู่นขบวนต่อไปก็กำลังจะมาแล้ว ซันตาลิต้า หมู่บ้านข่อยนี่หมู่บ้านข่อย หมู่บ้านมาลีมาแล้วซันตาลิต้า ซันตาลิต้ามาแล้ว ซันตาลิต้าซันตาลิต้า อ่าบีบาซันตาริตา โอ้มีน้ำตกด้วยมีน้ำตกด้วย ไป อีโก้ อีโก้อีโก้อีโก้ โอ้ ไปขบวนต่อไป นี่อันนี้อันนี้โจยา โจยานี่โจยามาแล้ว โยยาโยยาแอกนะ อาภัยมานี่ อา อภัยมานี่เป่าหอยแล้วตอนนี้ เออ ไปมานี่เป่าหอยแล้วเป่าหอยแล้ว
โยนา
โจยาโจยาเอากวม อ่า
โอ้ยยาวเนาะ
ยาวยาว ยังเหลืออีกเยอะยังเหลืออีกเยอะ อีบ้า อีบ้าโจยา ไป ขบวนต่อไป ขบวนนี้ชมโร นี่ของคนชมโรนะคะ ไป ตอนนี้เราดูขบวนจนเหนื่อยแล้วเราก็จะไปหาอะไรใส่ท้อง <laughs> ตอนนี้ ดูขบวนพาเหรดจนหมดแรง ไป ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ไปเราจะไป หาของกินแล้วต่อไปนี้ ขบวนพาเหรดเกาะกวมอเมริกา Liberation Day โอ้เขามีควายอยู่หน้าร้านพี่มนต์ด้วยนะ อ่า เขามีควายด้วยเขามีควายด้วยไปดูควายสิ ไปดูควายเกาะกวมสิโอ้ นู่นเขามีใครจะขี่ควายรู้สึกจะห้าเหรียญหรือสิบเหรียญนี่แหละ
เหรอ
เออรู้สึกสิบเหรียญมั้ง
อ๋อจ้างแล้วก็ขี่
เออจ้างแล้วก็ขี่นี่ไง เออเออขี่ควายใครอยากจะขี่ควายก็มาขี่ได้นะคะขี่ควายอยู่เกาะกวมอเมริกา ค่าขี่เท่าไหร่เนี่ยก็สามเหรียญ สามเหรียญเองก็ไม่แพงนะ นี่สามเหรียญ Marine Corps
เอาไหมเอาเมอเมริกัน
อา Marina American Corps ว่ายังไม่สุดขบวน ขบวนมาเรื่อยๆเลย มาจากอาหารเที่ยง ไปเดินพาเหรดเมื่อยแล้วไปกินอาหารเที่ยง
เราทำเองหมด
นี่ มีส้มตำมีหมูย่าง มีขนมจีน
ทำไปนั่งไปทำไป
แล้วก็มีข้าวเหนียว แล้วก็มีโอเลี้ยงนะคะโอเลี้ยง
ก็เนี่ยทำจนเหนื่อยแล้วก็เลยขี้เกียจ
นี่
โอเลี้ยงอร่อยมากค่ะ
โอเลี้ยงอร่อยโอเลี้ยงอร่อย
เหมือนไทยเป๊ะเลยอ่ะ
พี่พี่ พี่เลิศ confirm เหมือนมาจากไทยแลนด์โดยตรง <laughs>
หมูก็อร่อยนะ
เดี๋ยวคืนนี้จะ
หมูก็อร่อยหมูถ่ายหน่อยสิ
เดี๋ยวจะรอ
สวยมาก
เดี๋ยวจะรอดูภูเดี๋ยวจะรอดูภูต้องกินโอเลี้ยงจะได้ไม่ง่วง <laughs> มา มาดูอาหารของเรานะมาดูอาหารของเรานี่ไง โอ้หมูสีสวยนะยิ่งในกล้องนี้สวย นี่ขนมจีน นี่ส้มตำส้มตำใส่มะกอกด้วยเด้อ นี่ส้มตำอ่ะฮะ
เปรี้ยวๆมะกอก
อ่ามะกอก ไปหาเจอใน ไปหาเจอในตู้เย็นไม่รู้มะกอกบ้านพี่ติ๋มเปล่าไม่รู้
สมัยไหน
สมัยบ้านพี่ติ๋มนะใส่สู้ใส่ช่องฟรีซไว้ <laughs> มาจ้ามาจ้า
นมเย็นก็อร่อยนะ
ใช่
เฮ้ยรสเข้มข้น
Preservation, and progress. The tropical foliage, cultural motifs, and models showcasing Guam's growth. This collaborative float honors the enduring spirit of the Chamorro people and the shared vision of Guam's land agencies to
อืม บอลยังไม่หมด
to sustain, and to advance our island with
อืม โอ้มะกอกเปรี้ยวมาก เลย
เออเธอใส่เปรี้ยว
unity and respect.
ใส่สองลูกเองนะ
Together we celebrate
เออ
อืม
identity, purpose, and hope
แต่มะนาวอีกอ่ะ
อืมมะขาม
for future generations.
น้ำมะขาม
Footnote the Chamorros
ไม่ได้ใส่มะนาวใส่แต่มะขาม
Number sixty-five, collaboration between our land agency.
Six, the Guam Memorial Hospital Authority.
อ๋อ Memorial Hospital แล้ว
They are in the grandstand right now.
แปดสิบเอ็ดปีแล้ว
อ่าฮะแปดสิบเอ็ดปีแล้ว
They're gonna make a brief stop for judging
นึ่งข้าวเหนียวแข็งไปหน่อยเนาะ
the grandstand.
เจ้านึ่งจะนึ่งไม่นาน
นี่นึ่งหรือหุง
Make their
เจ้าต้องนึ่งนานกว่านี้
นึ่ง
possibly
นึ่งไม่ไม่ค่อยถูก ไอ
that first
ต้องนึ่งนานกว่านี้หน่อยนึง
เออ
prize of twelve hundred dollars.
ก็เลยแข็งแต่ว่าก็กินได้เนาะ
อืมกินได้ กินได้หมดตอนหิวหิวหิวมากินได้หมด
Okay, the Guam Hospital Authority's parade entry honors the spirit of Fanohge Chamorro, with the lattice stone, an enduring symbol of strength and resilience. Cultural elements reflect our heritage and the vital role of healthcare. Staff and volunteers are walking with pride, united in their commitment to care for our island. Fanohge para i Estafata, Fanohge para i Manaytata, Fanohge para i Mananaita,
เหมือนพี่มนต์เลยกินแล้วสำลัก
อ่า
เวลากินข้าวแล้วทุกที
คอแห้ง
Viva
ติดคอ
เออสำลักอย่างเงี้ย
Memorial Hospital. Viva!
ไอทุกทีเลยเวลากินข้าวเนี่ย
แล้วเจ้าจะปิดร้านกี่โมงเจ้าจะปิดร้านกี่โมง
ฮะ ก็อยู่จนถึงคืนนี้ไม่แน่
ไปค่ะทุกคน เรามาดูพาเหรดจนว่ามืดเลยวันนี้ <laughs> ตอนนี้พาเหรดก็ over ไปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะพาทุกคนมาชมพาเหรดที่เกาะกวมอเมริกานะคะ วันนี้ดูตรงนี้ก็มีแต่รถ ตอนนี้เขาเปิดถนนแล้ว ถนนตรงนี้เขาปิด พอตรงนี้เขาปิดเขาจะเดินพาเหรดใช่ไหมนู่นยาวไปถึงข้างหลังตรงนู้น แล้วก็ฝั่งทางนี้นะคะ ฝั่งทางนี้ อืม ตอนนี้พาเหรดของเราก็จบไปแล้วค่ะ พาเหรดที่เกาะกวมอเมริกา Liberation Day วัน Freedom ของอเมริกา แต่ที่กวมจัดวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดอือก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พาทุกคนมาดูพาเหรดนะคะ ถ้าคนไหนชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนและขอขอบคุณมาก ที่ดูคลิปจนจบนะคะ ทุกคน เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าค่ะ เจอกันใหม่ที่เกาะกวมอเมริกาค่ะ สวัสดีค่ะ บาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ